คน ฝนตก มะละกอไม่มีลูกเนาะมะละกอ ตอนนี้มาบ้านค่ะมาบ้านมาสามเขาฝนตกสองวันสองคืนไม่หยุดเลย คือย่าง
ยังไส้
อืมเมนูเราเมนูเรา เมนูเรา
นี่
ซี่โครงคอหมูย่าง
บูดอะสีของยิ้มหวานๆใส่กล้อง เอ้ยยิ้มหวานๆดิ เฮ้อพะนะ บอกคุณยายยิ้มหวานๆใส่กล้องเฮ้อพะนะแล้วว่าหลายต้นอยู่
จะได้กินรู้นะ
เออจะได้กินอยู่ดอก ต้นบะเขือพี่น้องปลูกบะเขือ
พันไหน
นอนหลับในรถเพนนึกว่าเป็นฉันแหมจริงๆบอกไอ้อ้วนบ้วนแต่ <laughs> ก็เลยอยากหัวแต่โอ้เนาะมีเรื่องเล่าขำๆแต่ดอก นั่นแหละนี่หัวเราะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านสวัสดี Facebook สวัสดี เอ ไอ สวัสดีกัลยาณมิตร มือสองคืนตั้งแต่มาเนี่ยตอนนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่ ปล่อยๆอยู่ ผักงามงาม อู้ดูใบแมงลัก ใบแมงลักงามงามดอกอยู่ บรรยากาศดีอยู่นะคะ อันนี้ก็ มีป่ะนะ
ผักอีตู่ก็งามมากเลยเนี่ย
ผักงามๆค่ะ อยู่ทุ่งนาอู้เสียงวัว เสียงวัวร้องบอบอบอเสียงแบบธรรมชาติมาก นี่ค่ะคือผักสวนครัวของเรานะคะที่ปลูกอยู่ นี่ เดี๋ยวกกสะแบงเขาก็จะขยายพันธุ์ ใต้ใต้นั่นเลข นี่คุณยายค่ะคุณยายนั่งยิ้มอยู่ค่ะ คุณยายนั่งยิ้ม พูดนะ เอ้ยนั่งยิ้มหวานๆได้พี่น้องคนนะยิ้มหวานได้นะพี่น้องกระแทน้าขาด น้ำท่วมค่ะน้ำท่วม ฝนดีมากปีนี้ นี่คุณยายค่ะคุณยายนั่งยิ้มอยู่ค่ะ คุณยายนั่งยิ้มพูดนะ เอ้ยนั่งยิ้มหวานๆได้พี่น้องคนนะยิ้มหวาน ฝนตก พูดนะ คันแท้น้าขาด <laughs> เออเสด็จมาปั่นคันนามาปั่นคันนาขาดโศกบางน้ำไหลโจกๆเลย พี่น้อง น้าขาดโศก มาปั้นคันนา สวัสดีค่ะเจ๊ดาว คุณนะเบิ้งอันคนมาอันลกเนี่ยบายบายค่ะ บอกดารานี้แน่ปลาลาน่ะคนนั้นมาข้างไหลเด้
<laughs>
ลกหญ้าอยู่ลกหญ้าอยู่
เก็บผักซีอยู่
เก็บผักซีทุ่งนาที่จังหวัดมหาสารคาม เป็นไงพี่น้อง
เห็นรถอันเตียงมันเนี่ย
โอ้ยคนนั้นเราเมาดิ โอ้ยอย่าหัวก็อย่าหัวเนาะขำก็ขำเบิ่งกกสะแบงเด้อเดี๋ยวคอยสิย่างกลับมาหนีไหม สิพายางไปเบิ่งกกสะแบงของแท้ เขาดังงามอยู่ฝนตกสองมื้องันอันนั้นเด้อพาไปเบิ่งอันต้นเขาอีหยัง สิโอ้ยนั่น คนใกล้หมดสติแล้วเพิ่นพากันควักกันไปเอิ้นเข็นเปมาเอาไหม ไอ้หวานก็ลุกขึ้นมาหนูหนูอยู่นี่หนูคนป่วยอยู่นี่ที่ไอ้หวานมา นี่คุณยายค่ะคุณยายนั่งยิ้มอยู่ค่ะ คุณยายนั่งยิ้มเพื่อนนะ เอ้ยนั่งยิ้มหวานๆได้พี่น้องคนนะยิ้มหวานบรรยากาศดีไหมคะทุกคน บรรยากาศดีมากทุกคน วันนี้พามาเที่ยวทุ่งนาค่ะ อยู่ที่จังหวัดมะ พี่สมบัติกับน้องใบบัวมาแล้วกำลังจะกดลงไลฟ์ มาลงมามาไลฟ์แป๊บหนึ่ง พี่สมบัติกับน้องใบอันนี้คือทุ่งนานี่คือกกสะแบงค่ะกกสะแบงนี่ ดารณีบอกว่าปังแท้พี่สมบัตินี่แหละคือกกสะแบงค่ะ เมื่อวานว่าจะมาทุ่งนาแล้วทีนี้ทั้งฝนตกทั้งอะไรด้วย เนี่ยคืนนี้เราจะนอนทุ่งนากัน ได้นะพี่น้องกันแท้นาขาด น้ำท่วมค่ะน้ำท่วม ฝนดีมากปีนี้ ฝนตกดีค่ะ นี่คือต้นสะแบงค่ะ พี่สมบัติบอกวิวสวยมากนี่แหละค่ะทุ่งนา อุ้ยมีดอกแค เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าสนุกสนาน สนุกสนานโอเคนะคะขอบคุณพี่สมบัติกับน้องใบบัวขอบคุณดารณีจันทบุรีไม่ได้เปิดอะค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับกรุงเทพค่อยว่ากันหรือพรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่ใจอีกอยู่ดีแต่แต่วันนี้คงไม่ได้เปิดอะค่ะเปิดแค่นี้
ไร้สารนะคะปลอดสารนะคะ
<laughs>
อินทรีย์ค่ะ
อากาศหินมันนะ อากาศดีค่ะ ไม่ค่อย
เก็บไปกินกับบันปลาร้าสับ
เออได้ติดข้างปาก อะไรเนาะอ๋ออีอย่างเนาะอาจารย์ไปกินอีอย่างมาเนาะ ไม่ใช่น้อยกินค่ะอาจารย์ นี่น้อยกินเฮ้ย นอกรับไปนะวันนี้เจ้ารับไปแล้วเว้นเปมานะพอสิเอาเจ้าขึ้นขึ้นเปมานะคนไข้ไม่ได้สติแล้วที
ให้หมดสติ
ดารานี้ ทั่วกกสะแบงคุณนะ อากาศดีแท้พะนะดารานี้ว่าอากาศดีแท้มาอยู่บ่
อากาศดีมากค่ะมาซอย
หน่อยสิ bye bye นะคะ bye bye พี่สมบัติพี่สมบัติกับน้องใบบัว bye bye ดารณีจันทบุตรขอบคุณมากๆที่เข้ามาทักทายกำลังแสบเลยนะ
อืม
เนี่ยกินกำลังแสบเลย ผักชีลาว เอามาแล้วผู้ลังคนดารณี อันนี้คือทุ่งนานี่คือกกสะแบงค่ะกกสะแบงนี่ ดารณีบอกว่าปังแท้พี่สมบัตินี่แหละคือกกสะแบงห้องแถวที่ให้เขาให้เขาละอ๋อ สุดยอดเลยค่ะอาจารย์ สวัสดีจากกกพะนะ
สวัสดีจ้าผู้ไหนแล้วเบิ่งแต่
โอ้เสียงวัว เสียงวัวร้องบอบอบอเสียงแบบธรรมชาติมาก นี่ค่ะคือผักสวนครัวของเรานะคะที่ปลูกอยู่ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศแบบบ้านๆค่ะ วัดนะคะ อันนี้ก็มีใบแมงลักด้วยค่ะงามงามพี่น้อง ใบแมงลักงามๆมาไลฟ์สดยืนยัน ปลูกไว้จะกินอันงามแห่งสิเกี่ยวเขาเนาะ
อืม
งามสิเกี่ยวเขากับสิงามพอดี
ข่อยมาใบมือข่อยสิไปแมวมันไปใส่บ่ก่อนนั่นนะ บอกยายซิงมาปลูกให้
สวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีค่ะดารณีอู้บุ้งผักชีลาว อันนี้ฝีมือพี่เจนมามามาปลูกไว้ตั้งแต่ตอนที่มากับเฮียน่ะ คนดิ คนไข้ไม่ได้สติแล้วที คันมันโอปอบนล็อกประตูนี่ข่อยว่ามันพ้นจมข่อยขึ้นเปแท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ย โอปอ
จ้า
จ้าดิพูดนะอื
แม่ครัวค่ะนี่แม่ครัว
มนี่แม่ครัว
มาเด้อกินข้าวทงค่ะ
อืม นี่คืออากาศดีมาก สิพาไปบ้านนะคะ มาทักทายตอนเย็นๆค่ะดูบรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆค่ะ อะไรก็เลยอยากหัวสะดอกกัน อันอีกน้องผู้หนึ่งนะมาพระท่านได้ฮอดบ้านเลยแวะหาหมอก่อน วันนี้พี่เจนนอนหลับวันนี้โอปอไปจอดรถอันอยู่นานอันนี้อยู่ทุ่งนากัน อันนี้คือทุ่งนา นี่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  อู้เสียงวัว เสียงวัวร้องบอบอบอเสียงแบบธรรมชาติมาก นี่ค่ะคือผักสวนครัวของเรานะคะที่ปลูกอยู่เพิ่นว่าแซ่บหลาย ดำน้ำบ่เป็นพะนะดาลนี้ป่ะ
ฉันก็ทำไม่เป็น
<laughs> กงแสดงว่าฉันก็ดำไม่เป็นพะนะ วันนี้เราก็
ตูงามเนาะ
มาทักทายกันตอนเย็นๆค่ะ
เก็บเอาขออีตู้
ฝนตกน้ำท่วมถุงนา ตกสองวันสองคืนตกคักตกแน่พี่น้อง ไม่เคยเห็นฝนตกคักปานนี้ตกใช่ไหมอืมขอบคุณมากมายเลยบ๊ายบายค่ะ สวัสดีคุณพรพิมลด้วยนะคะสวัสดีค่ะห้องแถวที่ให้เขาให้เขาละอ๋อสุดยอดเลยค่ะอาจารย์ สวัสดีจากกกพะนะ
สวัสดีจ้าผู้ไหนแล้วเบิ่งแต่
เบิ่งกกสะแบงเด้อเดี๋ยวคอยสิย่างกลับมาหนีไหม สิพายางไปเบิ่งกกสะแบงของแท้ เขาดังงามอยู่ฝนตกสองมือสมบัติกับน้องใบบัวสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะพี่สมบัติกับน้องใบบัวสวัสดีบ้านไร่เจนกมลสวัสดีนะคะปังมากอู้คือปังแต่อาจารย์ ปังคักปังนาค่ะ ยังไปลกหยาตินะ
อืม ท่านเกี่ยวไหม
ใช่ เจนเปิดไหมไม่น่าเปิดค่ะอาจารย์ไม่น่าเปิดค่ะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ถ้าถ้าถ้าได้เปิดก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ วันนี้ วันนี้เราก็
ตูงาม
มาทักทายกันตอนเย็นๆค่ะ
เก็บเอาขออีตู้
สวัสดีค่ะเจ๊ดาว คุณนะเบิ่งอันคนมาอันลกหญ้า ฝนตกแม่นักน้าขาดโศกพ่อเบิ่งน้ำ น้ำไหลคัก พี่สมบัติกับดารานี้กับสิบรูว่าเปิดบ้านพร้อมนั้นบ้านไปใส่หมดบ่ มันไปใส่หมดบ่ บรรยากาศดีมาก ให้ดูบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศานะคะ